เขาบอกว่า ท่านจน เพราะว่าชาติที่แล้วทำบุญมาไม่พอ จริงไหมครับ ไม่มีบุญไม่มีวาสนา จริงไหมครับ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มารณรงค์แคมเปญแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ หมวดที่ สิบสี่ ซึ่งเป็นหมวดที่ว่าด้วยการปกครองส่วนท้องถิ่น ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของเราฉบับนี้มุ่งเน้นที่การจัดการอำนาจและงบประมาณ พูดง่ายๆก็คือเอาอำนาจและงบประมาณจากที่รวมศูนย์อยู่ที่ส่วนกลางมาให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมากขึ้น เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้เลือกตัวแทนของตัวเอง เข้าไปบริหารงบประมาณและอำนาจที่มีพอเพียง ในการจัดการดูแลบริการสาธารณะต่างๆในพื้นที่ของตัวเอง นี่จะเป็นการส่งเสริมประชาธิปไตย นี่จะเป็นการทำให้เมืองต่างๆ อบต.ต่างๆ เทศบาลต่างๆ มีงบประมาณเพียงพอที่จะดูแลการบริการสาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศูนย์เด็กเล็ก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม เรื่องของการชลประทาน เรื่องของน้ำประปา ได้ด้วยตัวเองอย่างมีคุณภาพ ผมเชื่อว่าถ้าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่าน ท้องถิ่นของเราจะดึงศักยภาพของผู้คนในพื้นที่ออกมา ร่วมพัฒนาท้องถิ่นของตัวเองได้ ความเจริญจะเกิดขึ้น จะเกิดพลังทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาล จะทำให้มีงานที่มีคุณภาพให้กับลูกหลานของเราทำในพื้นที่ไม่ต้องย้ายถิ่นฐานกัน นี่คือประโยชน์ นี่คืออนาคตของประเทศ เชิญชวนทุกคนมาร่วมกันรณรงค์ ล่ารายชื่อของประชาชน ยื่นร่างรัฐธรรมนูญฉบับปลดล็อกท้องถิ่นของพวกเราเข้าสู่รัฐสภา ขอบคุณครับ
ครับผมวันนี้ผมคุณครูทวีขาวผ่องผู้ที่มีความสนใจทางด้านการพัฒนาวันนี้มาฟังคุณธนาธรในฐานะ คณะหัวหน้าคณะก้าวหน้านะครับวันนี้จะมีอยู่สองเรื่องที่มันจะมาปลดล็อกท้องถิ่นซึ่งเรามาฟังแล้วเราเป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดพี่น้องประชาชนเราก็จะนำไปขยายผลเพื่อเป็นประโยชน์ในการปลดล็อกท้องถิ่น หลักๆก็คือในเรื่องภาษีของรัฐบาล เพื่อที่จะให้ท้องถิ่นได้บริหารตัวเองซึ่งปัจจุบันนี้ภาษีที่ตกไปถึงรัฐบาลกลาง ไปส่วนกลางนี่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตกถึงท้องถิ่นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นจึงไม่สามารถที่จะแก้ปัญหา ของท้องถิ่นได้อย่างแท้จริงในวันนี้คณะก้าวหน้าจึงมีแนวความคิดที่จะปลดล็อก กฎหมายรัฐธรรมนูญ ในหมวด สิบสี่ นะครับว่าด้วยว่าว่าด้วยการบริหารจัดการท้องถิ่นถ้าหากว่าสามารถที่จะดำเนินการได้ตรงนี้ก็จะส่งผลให้พี่น้องประชาชนได้อยู่สองอย่างหนึ่งงบประมาณในท้องถิ่นเพิ่มขึ้นแล้วก็อำนาจของผู้บริหารท้องถิ่นมากขึ้นสามารถทำได้หลายอย่างจากนั้นเมื่อมีเงินมีงบประมาณ มีอำนาจในการทำตามกฎหมายการพัฒนาท้องที่ท้องถิ่นก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนตัวผมเองในฐานะที่ผู้ที่จะดูแลบ้านเมืองในโอกาสต่อไปถ้ามีโอกาสได้สมัครผู้แทนราษฎร ก็จะนำสิ่งเหล่านี้ที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องบ้านเมืองนำไปใช้ประโยชน์ให้พี่น้องบ้านเมืองได้ประโยชน์ในสิ่งเหล่านี้ซึ่งสนับสนุนในความคิดแบบนี้เพื่อจะกระจายลงท้องถิ่นเพื่อพี่น้องประชาชนครับขอบคุณครับ